เรื่องพระพุทธศาสนาช่วยโลกอีกวารจริงก็น่ารำคาญเหมือนกันอยู่ๆก็จะมาอวดอ้างว่าพระพุทธศาสนาช่วยโลกแต่เมื่อพระพุทธศาสนาช่วยจริงเราก็ต้องมาพูดความจริงสู่กันฟังในฐานะที่เป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องเป็นเครือเดียวกัน <c oughs> ไม่ใช่ว่าผู้พูดจะมาแก้ตัวแทนพระพุทธศาสนาคําว่าพระพุทธศาสนาขอจงอย่าจะเอาจิตใจไปเจาะจงลงเฉพาะที่พระเนนเสมอไปพระพุทธศาสนาหมายถึงคําสอนสาหรับพระเนนบางท่านบางทีท่านอาจจะลรมจริยาของพระพุทธศาสนาบ้างก็มีเหมือนกัน เพราบางทีท่านดีแต่งกายเหมือนพระแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรอย่างพระเลยก็มีเป็นอันว่าโลกนี้คนชั่วก็มีคนดีกว่ามากคนชั่วหายยากคนดีถมไปท่านจะดีท่านจะเลวยังไงท่านก็ว่าของท่านดีหมดภาสิทนี้ดูมันว่าวันก่อนพูดมาแล้วแ้าลืมอธิบาย ก็บม่ว่าท่านลืมจริยาไปว่าจริยาเช่นใดที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนํามาลืมจริยานั้นมันก็เลยทําให้คนอื่นเข้าใจกันไปว่าพระสงฆ์นั้นนทั้งหลายเป็นพระศาสนาความจริงพระวิสุทธิสมณีทั้งหลายไม่ใช่ศาสนาเป็นตัวบุคคลที่บวชเข้ามาในเขตของพระพุทธศาสนา พระพศาสนาจริงๆก็ได้แก่คำสอนขององค์สมเด็จโตสัมมาสัมพุทธเจ้าในเมื่อท่านนัหลายเหล่านั้นบวชเข้ามาในเขตของพระพุทธศาสนาแล้วลการบวชนี้ก็มีหลายแบบบางทีท่านก็บวชตามประเพณีบางทีก็บวชได้ความเรื่อมใสได้ความเรื่อมใสตามประเพณีนี่ไม่แน่นัก บวชตามระเพนนีก็สักตแ่เพียงว่าบวชไม่ได้ตั้งใจจะประพฤติปฏิบัติความดีเพียงจะให้คนอื่นเขาถือว่าบวชเท่านั้นอย่ามีคนผู้ทําลายพระศาสนาบางท่านก็บวชเข้ามาด้วยความเลื่อมใสแต่เมื่อบวชเข้ามาแล้วจิตใจก็กลายเป็นอย่างอื่นไปติดในลาบยศสนเสรนโศกเสีย นีการติดในราบยศสนเสริญสุขก็เป็นการทำลายพระศาสนาเหมือนกันหรือว่าเป็นผู้ที่บวชเข้ามาแต่กายแต่ข่าวความระพฤติจิตใจไม่ได้ยอมรับนับถือพระพุทธศาสนาคือคำสอนของพระพุทธเจ้า <c oughs> ได้คำว่าติดในราบยศสนเสริญสุขอันนี้ขอบรรดาท่านทั้งหลายจงพิจารณาไว้ด้วยว่าพระที่บัน มียศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆอย่าไปคิดว่าท่านเลวเสมอไปบางทีเพราะอาศัยความดีของท่านที่มีอยู่พระราชาทรงถวายยศถวายตำแหน่งนี่เป็นเรื่องขต้องพระราชาถวายนะไม่ใช่วิ่งเต้นหายศหาตำแหน่งถ้ามาหลายเหล่านั้นจะถือว่าท่านมัเมาในลาบในยศก็ไม่ได้ บางทีจิตใจของท่านไม่เมาเลยยังผู้พูดเคยตะเวนไปหาพระมันหลายจุดทั่วประเทศไทยไปเจอพระมากดีกันที่เขาตั้งให้ท่านเป็นพระราชาคณะเป็นเจ้าคุณบ้างเป็นสมเด็จบ้างเป็นสมเด็จพระสังราชบ้างเป็นพระครูบ้าง เวลาไปหาท่านจริงๆไม่ทราบว่าท้ายยศไปวางไว้ที่ไหน <c oughs> ไม่มีเรื่องยศถามันดาศักดิ์ไม่รู้ถ้าไปวางไว้ที่ไหนเมื่อไปแล้วท่านก็ทำตนเป็นที่น่ารักเป็นที่น่าเคารพทํำตนเป็นกันเองเสมอๆอย่างนี้ประเภทนี้ไม่ถือว่าเมาในราบหรือไม่เมาในยศ แต่ท่านที่เมาจริงๆก็มีต้องแยกประเภทกันไ้ด้วยไม่ใช่ปลาข้องเดียวเน่าตัวเดียวแล้วก็เน่าด้วยกันทั้งหมดแต่ความจริงปลาค่องเดียวที่เน่ากลิ่นมันอาจจะไปกระทบปลาตัวอื่นที่เป็นปลาดีไม่เน่าก็ได้แต่ว่าเราก็ต้องเลือกคัดปลากันไปตัวไหนเน่าทิ้งตัวนั้นไปเอาไว้แต่ตัวดีข้อนี้มีประมาณชั้นใดพระสงฆ์ที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาก็เหมือนกัน ผู้ผู้ก็เคยสัมผัสมาหลายแบบไม่ที่เจอแต่ดีชั่วก็เจอที่ชั่วประเพฤดคิดว่าพวกเราเป็นคราวาสอาจจะดีไปจะชั่วไม่เท่าท่านก็มีจริงๆเป็นว่าคนชั่วก็มีคนดีก็มากคนชั่วหายากคนดีทมไปที่ท่านประพฤติชั่วแบบนั้นท่านก็เข้าใจว่าดีเหมือนกันนี่คําว่าดีของคนแล้วว่าคําว่าดีของคนที่เป็นพระ ก็ต้องเลือกกันให้ดีให้ถูกจุดถ้าบุคคลใดดีเว้นจากกรรมที่เป็นโทษหรือว่าทำใจพ้นจากความเป็น่านนั่นเรียกเราเรียกกันว่าคนดีคือบัณฑิตท่านที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาก็เหมือนกันท่านที่เมาในลาบในยศสนเสริญสุขท่านก็ว่าของท่านดี เดื้อท่านนั่นหลายที่ไม่มีความเมาในลาบโยชนเสริธธนสุขท่านก็ว่าของท่านดีแต่เราก็ต้องเลือกเอาดีหลังดีประเภทที่ไม่เมาในลาบโยศนเสริธธนสุขในลาบมาก็หาทางที่เอาลาบนั้นจับใจใช้สอยไปในทางส่วนสาธารณประโยชน์ท่านก็ต้องใช้เป็นส่วนตัวบ้างแต่เป็นไม่ได้ความจําเป็นในเขตสวรรวิสัยจริงๆ เราถามว่าท่านได้ยศมาเพราะพระราชาถวายแล้วใ,ใครที่เขาเห็นว่ามีความดีเขาขอให้ท่านแต่ท่านไม่เมาเราก็ควรจะสนเสริญท่านพวกนี้ว่าเขาเอาหินมาให้ท่านแต่ท่านไม่รู้สึกหนักกับวางหินเสียไม่พอใจในเรื่องว่าไม่เหลืองในหินเมื่อให้มาก็รับรับเรื่องการบำรุงศรัทธาอย่างนี้เป็นพระดีคนบูชา <c oughs> ใครก็สรรเสริญเย็นยอท่านท่านก็ไม่เมาหมายไปตามคำสรรเสริญเย็นยอเวลามีสุขจากโลกีกวิสัยเกิดขึ้นท่านก็ไม่พอใจไปตามนั้นไปตามนั้นถ้าไม่ลืมว่าท่านเป็นพระท่านและท่าไม่ลืมความตายของท่านด้วยเป็นอันว่าพระที่บวชเข้ามาพระเนนที่บวชเข้ามาในเขตพระพุทธศาสนาขอท่านหลายได้โปรดเข้าใจว่านั่นไม่ใช่ตัวศาสนา ตัวศาสนาจริงๆคือคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำสั่งได้แก่ระเบียบหรือที่เราเรียกว่าวินัยหรือที่เราเรียกคนว่าศีลคำสอนคือบทธรรมะที่ปฏิบัติทำจิตใจให้สะอาดที่ทเรียกว่าพระพุทธศาสนาช่วยโลกวันนี้ก็มาพูดถึงที่ว่าพระพุทธเจ้าทรงให้ละความเป็น่านด้วยจงอย่าคบพาน อันวันนี้ก็เห็นจะเป็นพันข้อสุดท้ายแต่ความจริงพันนี้มีมากได้ขอนำนย,ยอยอๆมาเพียงแค่ห้าพานเท่านั้นพันนอกเหนือจากนี้มีอีกจ้าเยอะถ้าเคินพูดมันก็ไม่จบอเอามาให้ท่านนั่งหลายค่ายควนกันพันสุดท้ายคือพันคนที่หลักษณะที่ห้าหรือว่าคนที่ห้าก็เลยแก่การพันหมดสติ การหมดสติเป็นพันเสติสัมปชัญญะไม่ดีมีพ่อไม่รู้จักพ่อมีแม่ไม่รู้จักแม่มีลูกไม่รู้จักลูกมีสามีพัญญาก็จําไม่ได้มีครูบาอาจารย์ก็จําไม่ได้ผพานตัวนี้ได้กับพานเมาหมดสตินี้ได้แล้วกับเมาแต่ลักษณะของการเมามันก็มีหลายเมาหม่กัน เมาสุราไม่ไรก็ชื่อว่าเมาแต่เมากำลังใจเมาความรู้เมาฐานะเมาตำแหน่งเมายศถาบรรดาศสักเมาความร่ำรวยเมาอำนาจวาสนานี่ก็เมาเป็นอันว่าสองเมาเนี่ยไม่ดีทั้งหมดไม่ดีตรงไหนไม่ดีตรงที่มันเมาถ้าคนเราถ้าเมาเสร็จแล้วมันจำอะไรไม่ได้ สติสัมปชัญญะมม่ก็เฟื่อนไปสติแปลว่าตัวนึกได้สัมปชัญญะแปลว่าความรู้ตัวถ้าเรามีอารมณ์อยู่เสมอว่าคนนี้เป็นพ่อพ่อเคยมีคุณกับเราในตอนไหนคนนี้เป็นแม่แม่เคยมีคุณกับเราในตอนไหนเออตอนนี้ถ้าจะฟังแมงแมงเคยฟังข่าวได้ยินมาเอง อยากออกจะเอ,อกชื่อตัวบุคคลเลยเพราะว่าเมื่อบิดามารดาไปตักเตือนเขาเข้าเขาก็าบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่น่าจะมายุ่งอะไรกับหนูนี่มันน่าจะขาดกันตั้งแต่วันเกิดแล้วที่หนูเกิดขึ้นมานี่หนูมีความเข้าใจว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ตั้งใจให้เกิดคุณพ่อคุณแม่ ร่วมรักกันในความปราถนาในความสุขส่วนนั่นต่างหากแต่ที่หนูเกิดมานี่หนูเกิดมาเองอืน่าฟังไหมนี่เมาอะไรเอาเมาเพื่อนคนประเภทนี้เขาเรียกว่าเมาเพื่อนนี่ขาดสติอามากทั้งสติสัมปชัญญะนี่ไม่ได้เรื่องในราวเลยเกิลืมไปนี่ลักษณะของพ่านเมาแก ที่บอกว่าพัานไม่ไม่ได้เรื่องในมันในเรานี่แกหมดสติอะมากกับเพราะว่าถ้าพ่อแม่ของแกไม่มีความรักในแกความจริงการร่วมรักอาจจะเป็นความสุขส่วนหนึ่งที่ไม่มีความปรารถนาให้ลูกเกิด <c oughs> อันนี้ก็มีอยู่แต่บางรายส่วนใหญ่ว้กันตั้งใจปรารถนาบุททธิดาตอนเรื่องจิตใจเรารู้ไม่ได้ยกไป อาจจะเพียงว่าถ้าบิดามารดาของหนูคนนั้นไม่มีความรักเธอจริงๆนเมน่อเธอเกิดขึ้นมาแล้วเพราะว่าท่านไม่รักจริงๆท่านทำแท้งหรือมาอะไรก็ได้หรือไม่จากนั้นมาออกมาใหม่ๆท่านก็ทอดทิ้งไม่เลี้ยงดูก็ไม่มีเสียงจะมานั่งพูดแังนันโดยเฉพาะออย่ง่งยิ่งในขณะที่รับฟังก็ปรากฏว่าเธอผู้นั้นกำลังเรียนอยู่ในระดับสูง นี่เป็นอันว่าพ่อแม่ที่เลี้ยงเธอมานะ่ะใช้ใจ่ายมานับเงินเป็นจำนวนแสนจเธอได้รับการศึกษาระดับสูงใกล้จะจบอยู่แล้วใช้เงินมากถ้าไม่ให้ด้วยความรักความเมตตาปราณีเธอไม่มีโอกาสได้มีชีวิตอยู่แล้วก็เธอไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือขนาดนั้นแต่เมื่อรับความช่วยเหลือจากบิดามารดาขนาดนั้นกลับไปคบเพื่อนที่มีกิจเป็นอาธรรม ไรความดีกลับกลายเป็นคนอกตัญญูไม่รู้คนเขาบิดามันดานี่ความเมาประเภทนี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเตือนว่าจงอย่าเมาเลยแต่ขืนเมาแล้วก็มันเป็นโทษมันเป็นทุกข์นี่ความช้ำใจมันก็เกิดขึ้นกับบิดามารดาแล้วตัวเธอเองก็มีแต่ความทุกข์ถ้าบิดามารดาบอกว่า พ่อคุณพ่อคุณแม่ก็น่าแย่ค้นกันมาตั้งแต่วันเกิดแล้วขาดกันแต่ว่าตอนนั้นท่านคิดว่าเป็นบุตรของท่านแต่ว่าถ้าหากว่าตอนหลังนี้ท่านคิดว่าบุตรคนนี้มีความอากตันโยไม่รู้คุณท่านคิดอย่างชาวบ้านคิดว่าเลือดก้อนเดียวเที่ยงมันไปก็แล้วกันจากนั้นเธอจะหาเงินหาทองที่ไหนมาใช้และคนอากตันโยไม่รู้คุณคนแบบนี้จะประโยน์กับใคร คนดีไม่มีใครเขารับไว้เขาก็โยนทิ้งไปเหมือนก้อนเคละก้อนหนึ่งที่ไร้ประโยชน์เรียกว่าเขามีความเข้าใจเสมอกันหมดว่าทุกคนแต่ว่าครบคนประเภทนี้จะประเภทนี้ไว้มันก็มีแต่โทษมันไม่มีความดีนี่ระบรรดาท่านทั้งหลายท่านผู้รับฟังเรื่องความเมานี้เด็กตัวหมดสติ องสมเด็จพระสัมมาสัพพัทเจ้ากล่าวว่ามันเป็นผ่านจงอย่าคบคนใดที่มีความเมาอย่างนี้จงอย่าคบคนนั้นคนประเภทนี้ถ่าบิดามารดาพ่อแม่ของเขาให้ชีวิตเข้ามาให้ชาความรู้ให้ทรัพย์สินเวลาที่โรคจะเรียนและโรคเกิดมาพ่อแม่ต้องมีความเหนื่อยยากลำบากเป็นกรณีพิเศษ เขายังอักตันยูไม่รู้คนได้ถ้าเราเป็นคนอื่นนอกจากบิดามารดาของเขาเราไม่เคยเกื้อกูลเข้ามาในการก่อนถ้าเราไปเกื้อกูลเขาเขาจะมีความรู้สึกยังไงพ่อแม่ให้ชีวิตเขาให้ทรัพย์สินแก่เขาให้ความสุข,ขับเขาให้วิชาความรู้กับเขาเขายังตี ตีตัวออกห่างท่านใดเราเป็นคนปลายทางไปเพื่อกุลคนประเภทนี้เราก็ถูกดียิ่งไปกว่านั้นดีไม่ดีเธอจะสังหารเอามาอะไรก็ได้คนประเภทนี้องค์สมเด็จพระจอมตายก่าวว่าเป็นคนผ่านจนหนีออกไปเสียแล้วเมาอีกประเภทหนึ่งแต่ความจริงความเมานี่มันมีมากเขาพูดย่ะๆยอเมาอีกประเภทหนึ่งก็คือเมาน้ํา เมาน้านี่ก็เด้กเมาสุรามีไรแ้ะสิ่งที่ไม่ใช่น้ําทําให้เมาอย่างเช่นผงขาวเป็นต้นหรือแม่ทอนดําเป็นต้นอะไรก็ได้นี่ในเมื่อเรายังไม่ดื่มเรายังเมาตามที่กล่าวมาแล้วเด็กคนนั้นเมาในความรู้ที่เธอได้ด้วยอาศัยทุนเขบิดามันดาเธอยังไม่ได้ดื่มเมาแล้ว ถ้าเพิ่มความเมาจากวัตถุเข้าไปอีกคือสุราเมีไรมันก็เมากันใหญ่ดีไม่ดีบิดามันดาของเราจะฆ่าเสมาไหก็ได้และการเมาอย่างนี้ทำลายเศรษฐกิจของชาติบอกไม่ถูกการดื่มสุราม,รมีไรเมรไรแปลว่าไม่ใช่สุราสิ่งที่หมักดองหรือม,ม่ได้กลัน่นเรียกวเมรไร ขอเรียกการดอ่มาแล้วเรียกว่าสุราเป็นประเภทสร้างความเมาจะเป็นยาฟินเฮลรอินอะไรก็ได้ทั้งนั้นใ <c oughs> <c oughs> น,นเมื่อความเมาประเภทนี้เกิดขึ้นเศรษฐกิจถูกทําลายไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งการดื่มสุราดีมีไรวันหนึ่งถ้าเรากินใช้จ่ายค่าส่วนนี้ไปวันละหนึ่งบาทปีหนึ่งเราต้องเสียเงินสามร้อยหกสิบห้าบาท ถ้าวันละสิบ,บาทปีหนึ่งเราสามพันหกร้อยาบบาทถ้ามันวันละยิ่งป,ปกว่านั้นมันก็เสียมากกว่านั้นถ้า,าเราดื่มเรากินมาแล้วเป็นกี่ปีก็ลองคิดดูว่าการอย่างนี้ที่มันปรากฏทรัพย์สินน่าไหลมันหมดไปเท่าไหร่ถ้าเราจะรวบรวมทรัพย์สินน่าไหลเหล่านั้นไว้ใช้ในประโยชน์ส่วนอื่นมันจะดีกว่าไหม ความสุขมันก็เกิด <c oughs> นี่ว่ากะนเ่งเสียทรัพย์สินเฉยๆนมดมันยังเสียศักดิ์ศรีอีกเพราะมีความอากตันอยู่จำไม่ได้นี่พ่อไปยังไงแม่ไปยัไงดีไม่ดีเตะพ่อด่าแม่ตีผัวด,ด่าเมียแล้วก,ก็ว่ากันยุ่งไปหมดสร้างความเดือดร้อนให้แก่ภายในบ้านของตัวเอง เนี่ยก็ดีไม่ดีรถราวิ่งมาก็เข้าใจว่ารถมันเล็กนอนขวางให้รถชนตายเสียก็อย่างได้เสียชีวิตไปเนี่ยก็นอกจากนั้นสร้างความเดือดร้อนให้แก่ปวงชนชาวไทยและชาวชาติชาวเทศได้กับประเทศชาติเพราะความเมาเป็นเหตุจำหน้ากันไม่ได้เห็นคนไม่กันว่าไม่ใช่คน หาเรื่องหาเราก็เรื่องก่อความวุ่นวายขึ้นทำลายทรัพย์สินเขาจาบ้านให้หมดไปพินาศไปแล้วก็สร้างความยุ่งยากที่เราต้องจ้างคนเข้ามาเป็นเจ้าเป็นนายจ้างตำรวจมาจับจ้างอายการฟ้องจ้างพี่ภาคสาตุลาการงบประมาณมันสิ้นปีเพราะอาศัยเเป็นเป็นสิ้นสินนน้นไปว่าประมาณสิ้นไปปีหนึ่งปีหนึ่งเพราะอาศัยความเมาเป็นสำคัญประมาณเท่าไหร่ ตัวเองเดินไปเดินมาไอคุกตารางนี่เขาตั้งไว้แอบแอบถนนเขาไม่ได้ตั้งมาขวาถงถนนก็เดินเข้าไปชนประตูคุกรตประตูตารางในที่สุดก็เข้าไปสงบอารมณ์ในนั้นนี่เพราะอาศัยความเมาเขาพูดแต่เพียงย่อ <c oughs> ว่าลักษณะการเมาอย่างนี้เนี่ยมันสร้างความดีให้แกประเทศชาติหรือว่าทําลายความสุขความดีของประเทศชาติ ชื่อกันนั่งนึกเราเมาวันละสิบบาทปีหนึ่งสามพันห้าร้อยห้าสิบสามพันหกร้อยห้าสิบถ้าาสิบปีสิบปีมันก็สามหมืนหกพันห้าร้อยบาท <c oughs> แล้วเวลานี้ใครเมาสิบบาทมีไหมไม่มีเมาแต่ละทีเป็นร้อยเป็นพันแล้วเงินนี้สูญเสียไปนั้นมันได้ประโยชน์อะไรสำหรับเราบ้าง <c oughs> การเข้าไปเมาแล้วก็ต้องกลับมากินข้าวบ้านมาสร้างเรื่องแก่บ,บ้านสร้างความวุ่นวายเกิดขึ้นอาชญากรรมต่างๆที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยความเมาเป็นสาคัญเพราะนั้นว่าความเมาอย่างนี้นั่นองค์สมเด็จพระรง์ทานกล่าวว่าเป็นผ่านแปลการนี้ทรายเกิดความทุกข์ความเดือดร้อน <c oughs> เป็นของไม่ดี ในเมื่อมันไม่ดีอย่างนี้องค์สมเด็จพระจินสีบอกว่าท่านหลายจ้องห่างจากพานคือความเมาเสีย <c oughs> จงอย่าเข้าไปคบความพานอาการอย่างนี้ถ้าเราไม่คบเสร็จแล้วมันจะมีความดีแลอมีความชั่ว <c oughs> เราไม่ครบมันจะมีความสุขแล้วว่ามีความทุกข์ลองนั่งนึกดูในใจ <c oughs> นึกให้เข้าใจว่าไอ้ความสุขก็ดีความทุกข์ก็ดีที่เกิดขึ้นอย่างนี้จะน่าของความเมาเนี่ยมันสุขแลืมันทุกข์มันดีหรือมันไม่ดีถ้าเราเป็นคนจริงๆเป็นมนุษย์จริงๆจ,จะมีความรู้สึกว่าจะความเมาเนี่ยสร้างโทษให้เกิดมากกว่าสร้างประโยชน์ <c oughs> บางท่านบอกว่าถ้าไม่เมาขาดสังคมสังคมจะขาดไป แต่ในฐานะที่ผู้พูดเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระจอมไตรคือยอมรับนับถือพระผู้ธเจ้าเห็นว่าสังคมของความเมาเป็นสังคมของความทุกข์เป็นสังคมของความวุ่นวายคนมนี้ก็มีเขาดีมีฐานะใหญ่มียศใหญ่ที่เขาไม่เมาก็ถทมไปเมามากเท่าไรการก้าวหน้าของชีวิตมันก็น้อยมากเท่านั้น เพราะสังคมแห่งความเมาไม่ว่าเป็นสังคมที่เต็มไปด้วยความเล่าร้อนความเดือดร้อนก่อนที่จะเมารู้จักกันรักกันคุยกันดีแต่พอเมาเข้าเมาเท่านี้เนี่ยก็ปรากฏว่าลืมกันเสียแล้วดีไม่ดีก็มีค่าแข่งค่ากันเรื่องราวปรากฏในหน้าหนังสือพิมพ์เสมอๆเ,เพราะความเมาเป็นเหตุ ดังนั้นองค์สมเด็จพระบรมไตรโลก,กระเชษจริงกล่าวว่าลักษณะของความเมาด้วยการดื่มน้ำเมาสุราได้มีไรเป็นปัจจัยที่เรียกว่าผ่าน <c oughs> ที่ทำสันดานเราให้มีความทุกข์แน่ตัวเมาตัวนี้ทำลายเศรษฐกิจของชาติบอกไม่ถูกถ้าอย่าพูดกันไปจริงๆมันก็อย่าซ้ำกับของเก่า รวมความว่าที่เราต้องเสียบเสียก่อนกันทุกวันทุกวันนี่ก็เพราะความเมาเป็นสาคัญคือเมาทั้งน้าเมาแล้วก็เมาความเป็นอยู่เมาชีวิตเมาศักดิ์ศรีเมาเกียรติยศมีเมาความรู้ขาดสติสัมปชัญญะดูว่าอะไรมันเป็นอะไร <c oughs> คนที่ต้องฆ่ากันตายก็เพราะอาศัยเมาสองเมาคนที่ตั้งแต่ความสามัคคีก็เพราะอาศัยสองเมานี่ละเมาเหล้ากับเมาใจ เป็นอันว่าโลกของเราจะมีความเดือดร้อนในปัจจุบันนี้เหมือนกับไฟว่าอาศัยความเมาเมาเล่าโดยเมาใจเมาความทะเยอทะยานบางรายต้องการจะยึดประเทศนั้นจะยึดประเทศนี้คิดกันไปคิดกันมาทําลายล้างไปทําลายล้างมายังไม่ทันจะยึดได้คนต้นคิดก,ก็ตายและคนคิดรองรองลงไปก็ตายแล้วไม่ยึดได้แล้วตัวก็ตายมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร <c oughs> เพ็นอันว่าการเมาประเภทนี้เป็นการทําลายความสุขของชาติแล้วก็เป็นการทําลายความสุขของโลกถ้าทุกคนเราไม่เมา,าจะเป็นยังไงที่พระพุทธเจ้าเรียกว่าบัณฑิตเราก็มีจิตประกอบด้วยสติสัพพัญญะสตินึกสัพพัญญา,ร,ญญารู้ตัวนึกขึ้นมาไว้ว่าเรามีหน้าที่เป็นยังไง เราอยู่ในฐานะไหนกิจการงานเสียงใดที่เราควรจะทำเราก็ตั้งใจทำสัมปชัญญะรู้ตัวว่าเราทำนี่ทำแล้วรด้ยังได้ยังไม่ได้ทำทำลนะ้วทำถูกหรือทำผิดถ้าทำก็ต้องตั้งใจทำให้มันถูกก่อนที่จะทำกกล่าวว่าใครควรเสียก่อนแล้วจึงทำเราก็าจิตนึกมาว่าตัวสติคิดว่าเอ้นี่เราจะทำงาน เราจิตใจพิจารณางานนันว่าเราทำอย่างไงมันจริงจะเร็ววันทึงจะดีมันจะมีประโยชน์มากการงานไม่ข้างๆ้างไม่เป็นปัจจัยให้เกิดความเสื่อมเสียกับการงานและตัวเองนี่ถ้าเราไม่เมาเรามีเวลาคิดแบบนี้ถ้าเราเมาไม่มีเวลาคิดเศรษฐกิจของชาติที่ต้องบรรลัยไปเพราะความเมานับไม่ทวน ก็พระเมานี่แหละจึงได้ม่ต้องมีตำรวจต้องมีทหารต้องมีคุกมีตารางมีพี่พาอสามีอายการเมื่อไรต่อ,อไรกันจีปาถะเสียเงินงบประมาณเพราะความเมาปีป,ปีหนึ่งหลายหมื่นล้านถ้าหากว่าทุกท่านรับคําแนะนําขององค์สมเด็จพระพิชิตามานที่ทรงช่วยโลกขอชาวโลกจงอยา่าเมาไม่เมาทั้งเหล้าไม่เมาทั้งสุร,ราไม่เมาทั้งชีวิต คิดไว้เสมอว่าเราควรจะทำหมู่ชนและปวงชนที่อยู่ร่วมกันให้มีความสุขจงเต็มความสามารถที่เราจะพึงทำได้กรมใดถ้าเกินวิสัยที่เราจะพึงทำได้ก็ขอร้องให้บุคคลอื่นเข้ามาช่วยเหลือและต่างคนต่างช่วยกันเราช่วยเขาเขาช่วยเราตามความจำเป็น นี่ก็รู้ตัววเสมอว่าการช่วยเขาคราวนี้ไม่ใช่ว่าเราเป็นผู้มีมบุญคุณกับเขาอย่าไปคิดอย่างนั้นเราช่วยเขาด้วยการเกื้อกูลจริงๆจ,จะเป็นชายจะเป็นหญิงจะเป็นใครก็ช่างช่วยโดยไม่หวังผลในการตอบแทนนี่เมื่อเราช่วยเขาแล้วเขาก็ช่วยเราเมื่อเราดีเขาก็ดีด้วยต่างคนต่างช่วยมันจะมีความสุขและมีความทุกข นี่เขาบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายฟังแล้วแต่ความจริงนี่เป็นเรื่องย่อยๆนิดเดียวถ้าจะพูดกันทั้งเรื่องความเมาแล้วก็อีสิบปีมันก็ไม่จบพระโลกนี้มันเต็มไปด้วยความเมาถ้าทุกคนเชื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่างคนต่างไม่เมาก็คิดดูแล้วก็แล้วกันว่าโลกจะเป็นยังไงเป็นอันว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาช่วยโลกแล้วแต่ใครรับความช่วยเหลือจากพระพุทธศาสนาบ้างหรือไม่ สำหรับวันนี้มองดูไปเวลามันก็หมดเสร็จแล้วขอลาก่อนวันหน้าพบกันใหม่ถ้ามีโอกาสขอความสุขสวัสดีพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บันดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี